สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาเซียนพิทักษ์เซียนพิทักษ์นั่นคำนวณเลขนี่แม่นค่ะท่านผู้ชม เลขหางเดียว เลขหางเดียวโคโลเลยค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้า83หางเดียวค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 เซียนพิทักษ์ ก็คำนวณได้เลขหางเดียว มาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปแรกที่ติดตามเซียนพิทักษ์เนาะค่ะเนาะ คลิปแรก ก็เบิ่งตัวเลขไปกับเซียนพิทักษ์พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟัง กับเซียนพิทักษ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่พิทักษ์สวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ยเป็นจังไดเนาะมีเลขอัน ดีๆเด็ดๆตัวใดเนาะ
ผม ก็งวดนี้ผมไปผมคำนวณนะคือผมจากสูตรผมนะที่ผมได้มาจากพระอาจารย์คนหนึ่งนะครับก็คือผมจะเอาเลขที่มันออกสามตัวบนนะครับ
ครับ
ออกสามตัวบนแล้วก็เอาบวกกันแล้วก็สมมติว่าบวกเมื่อกี้มันบวกได้ไอ้เมื่อกี้มันออกเองก็ล่ะไอ้332เนาะ
ครับ
332มันก็จะเป็นมันก็จะได้ไอ้บวกกันเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นแปดได้แปดอ่ะ
ครับ
มันก็เอาบวกกันเอาบวกกันบวกกันมากคือเอาตั้งไว้สามตัว332แล้วก็บวกเอาแปดมาบวกบวกแล้วก็คือบวกบวกลงมาล่ะ จนอันเนี้ยมาบวกบวกมาแล้วมันได้ตอนนี้คือผมได้สามกับหนึ่งครับ31แต่ว่าที่สูตรตัวนี้ครับมันจะมา มันจะมาแบบทั้งบนได้ทั้งบนทั้งล่างอะครับผม
โอ้ครับครับ
แล้วก็มันบอกไว้มาเป็นครูหรือว่ามันจะมาเป็นครูนำกันแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเฮ็ดมาได้สองตัวจังซี่ยังงวดก่อนพูดงวดก่อนถัดไปหน่อย ได้กับเก่ากับเก่าจังซี่มันจะบ่มาก็คือถ้าเป็นเบิ่นมันจะบ่มาเลย
ครับ
แต่ว่าถ้ายังมังหันผมเฮ็ดได้แปดกับสามมันก็มาทั้งสองตัวเลยคู่กัน
ครับ
ครับผมตอนนี้ผมเฮ็ดได้สามกับหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อันสามตัวเหรอครับ
สามตัวสามตัวบ่มีครับมีแต่ได้แต่สองตัว
ได้สามได้เลข31เนาะครับเนาะ
ครับผมได้31 31มานี่อันก็คือมันจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่างเมื่อกี้ผมเฮ็ดได้แปดกับสามมันบ่มันก็ไป
ครับ
แปะสามสามอยู่ข้างบน332มันบ่
ครับ
วันนี้ข้างล่างมันก็ออก83มันก็
ครับ
มาคือมาสองตัวเลยนะครับ
ครับ
ครับ เป็น31อ่ะแหละ31 3 1 3กับ1มาแต่มันจะไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับผม
ครับอันเป็นวิ่งบ่ครับเนี่ย
ถ้าไปสิวิ่งครับฮะ
วิ่งสามกับวิ่งหนึ่งแม่นบ่ครับเนี่ย
ถ้าวิ่งสามกับวิ่งหนึ่งก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าล่องกันก็คือว่าถ้าล่องจับใส่กันก็เอาเป็นคู่กันจังสี่ก็ได้ครับผม
ครับ ครับ3113เนาะ
ครับผมแต่ว่าอันถ้าสิไปสิวิ่งก็คือวิ่งสามวิ่งหนึ่งแต่ว่าบ่ได้บอกว่าทั้งข้างล่างข้างบนนะแต่คือได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
อ๋อครับพี่พิทักษ์โอ้สุดยอด
ครับผม
เขามา
อ่า
เขามาจากงวดครับเนี่ย
ครับผม
สูตรนี้ได้เขามาจากงวดล่ะครับ
เออมันคือมาเขามาจากสมมุติว่างวดนี้เบ้นได้มันเข้าแม่นบ่ครับอันนี้
ครับ
ย่างวดใดถ้างวดใดบ่เข้าคือจะเว้นไปงวดเดียวงวดนั้นก็จะเข้าตลอดจังซี่นะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาผมคำนวณมาได้เบิดเนี่ยคือบ่มามันสิบ่มาอย่างผมเคยสังเกตเบิ่งตอนนั้นได้เฮ็ดได้6กับ6มันก็บ่มาแต่ว่าบางงวดก่อนพู้นที่ว่าอีหยังมันออกก่อนสิมาอัน83มันนะแหม
ครับ
ผมคำนวณได้มันเก่ากับเก่ามันก็บ่มามันแต่ว่าพอต่องวดต่อมาที่8กับ3นะครับมันก็ได้มันก็มาสองตัวเลย
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้ได้3131เนาะครับเนาะ
3 3 3 1 ครับผม
ครับ ครับหางเดียว
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กวิ่งก็ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
ครับครับครับโอ้ยขอบคุณพี่พิทักษ์ได้หลายครับ
ครับลองเอาลองไปไอแชร์เบิ่งเขาให้เขาเพื่อเขาจะได้เป็นแนวทางครับผม
ครับ ครับ ครับเพื่อ FC จะได้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับผม ครับกราบขอบคุณพี่พิทักษ์ได้หลายครับ
ครับผมจังใดก็เป็น ติดต่อมาได้ครับผมถ้ามัน ถ้างวดถ้าลองเบิ่งเพราะว่าผมว่ามันเข้ามาผมสิสังเกตมาผมมันเข้ามาตลอดนะผมคือว่าเฮ็ดมาผมเฮ็ดมาเรื่อยๆนะก็อันมันออกมาปุ๊บคือออกมาปุ๊บเขาสามารถคำนวณได้เลยครับผม
ครับ
ถ้าเลขออกมาสามตัวเนี่ยคือคำนวณได้โลด
ครับ
ครับผม
โอ้ครับครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบ
ครับผมครับผมตอนกำลังพอดีไอ้เฮ็ดงานอยู่บัดนี้ก็พักเบรกอยู่
ครับ โอ้ครับพอดีเลยเนาะครับเนาะจังหวะพอดีครับ
ครับพอดีเลยก็ตอนแรกผมเบอร์เอาเบอร์ผู้ใดนอกแปลกๆวะ
<laughs>
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมเห็นอันเบอร์ในไอ้ช่องนะอัน
ครับ
ที่บ่าวแอมจะลงท้ายด้วย684แม่นบ่ครับแต่ว่านี่มันบ่แม่น684
ครับแม่นครับผม ครับอีกเครื่องหนึ่งครับ
อ๋ออ๋อครับผม
ครับพี่พิทักษ์
ครับผมยินดียินดีเด้อสิได้แชร์ประสบการณ์
ครับอุ้ยยินดีครับยินดีครับผมยินดีได้หลายครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับครับครับ ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม เซียนพิทักษ์เพิ่นก็ให้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเซียนพิทักษ์ว่าเข้ามาแล้วหลายงวด ได้มาจากพระอาจารย์ สูตรคำนวณทีเด็ดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของเซียนพิทักษ์ใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนพิทักษ์ เซียนพิทักษ์ก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่1กันยายน65นะก็เซียนพิทักษ์ก็ได้83เฮ็ดได้83ถ้าวิ่งให้วิ่ง3กับ1ค่ะท่านผู้ชม ให้วิ่ง3กับ1แล้วก็เลขให้มา3131หางเดียวท่านผู้ชม3131เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเซียนพิทักษ์เพิ่นก็ให้คำนวณเลขมา งวดนี้งวดแรกค่ะท่านผู้ชม แต่เซียนพิทักษ์เพิ่นว่าเข้ามาแล้วหลายงวด เข้ามาแล้วหลายงวด ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2565 ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันหมานเฮงเฮงๆรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ